โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สำหรับเรียกว่าอะไรรีวิว skin วันนี้เนาะ เป็น skin ของ Annette เนาะ ก็เป็น skin ของบีชเทพมาลาที่มาช่วงนี้เลย โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้ว มาดู skin นี้ของ Annette กัน ก็เป็น skin ที่น่ารักดีเหมือนกันนะ สำหรับเป็นเรื่องอะไรคอสเพย์ได้ไหมอ๋อใช่ เราต้องออก sup ลืม <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยน มีไหม เดี๋ยวนะ เอาของ sup ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเซตที่หลัง ก็ไป support อินดิสเนาะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่ค่อยได้เล่น Annette ด้วย เพิ่งจะมาเล่นเพราะว่ามี skin นี่แหละ <laughs> โอเค ก็มีเซตนี้พอดีเลย เอาเป็นเซต support โอเค มาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ
Did I remember to do my homework?
นี่เนี่ย โอ้เจออลิสด้วยแฮะ ออกเป็นอะไรเดียว น่าจะออกเป็นด้านเวทมากกว่าเนาะสำหรับตัวนี้ เราก็ไม่รู้แฮะ น่าจะเป็นด้านเวทอะ โอ้ย เจ็บ โอ้ย เอ้ย นี่เนี่ย โอ้ย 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 น่ากลัวจังเลย เอ้ย เกือบแล้ว เละเลย โอ้ยอยากดีมังกรไม่ได้อีก <laughs> โอ้โอ้โอ้ย โอ้รอเลี้ยวรอเลี้ยวใจเย็นๆ เราก็ใจเหมือนกันนี่เนี่ย นี่เนี่ย บอกก่อนนะว่าเล่นจริงก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะก็ฝึกอยู่ <laughs> เพิ่งฝึกเมื่อกี้ไม่เพิ่งเล่นนี้ครั้งแรกไม่ครั้งแรกหรอกก็น่าจะนานมาแล้ว อุ้ยเกือบแล้ว แต่ดูน่าจะวาง skill ง่ายอยู่นะเดี๋ยวลองก่อน skill หนึ่งมันแบบวางเลยอ่ะมันดีชอบตรงที่มันยังอยู่อ่ะ แต่มันก็อยู่แป๊บนึงแหละไม่นานก็โอเคนะ โอ้โทษจ้า โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ย โอ้ย skill สองไม่ได้อะ
An enemy has been defeated.
ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจัดการของก่อน เอานี่ก่อนนะรองเท้า เราควรมีรองเท้าก่อนเนาะอลิสมันท้าทาย มันท้าทาย มันท้าทายดีจริงๆ โอ้โอ้โอ้ลินดิสก็เล่นโอเคอยู่นะ ต้องหาตำแหน่งยืนดีๆอะเล่นพวกเนี้ย โอ้ย สักรอบนี่เนี่ย โดนปะ <laughs> โดนมั้ง กลับไปThe Beach เดี๋ยววันพันแมน เอ้ยเกือบแล้ว นี่เนี่ย โอ้โอ้โอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้โหชีวิต อันตรายมากเลยอ่ะ ออกเป็นอะไรดี นี่เป็นเมดแล้วก็เอาเป็นล้างสถานะละกันเจอกับอลิส น่าจะพอ กันได้ระดับหนึ่งหรือเปล่า อุ้ย อ๋อยังไม่ได้โอ้ยเละแน่เลยโอ้ไม่รอด
An ally has been defeated.
รอดไหม โอ้โหไม่รอดแน่เลยเราว่าไม่รอด ไม่ รอดจริงด้วย
You have been defeated.
โหมันมาขนาดนั้นอะเฮ้ยเฮ้ยลิงเก็บหมดวะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย ความหวังหมู่บ้าน
An enemy has been defeated.
โอ้ย อีสุดยอด อุ้ยเกือบ
Enemy double kill.
ลิงเกือบโดนเอลสูแล้วเฮ้ยแต่เก่งเก่งเก่ง
Double kill.
อ่ะมีคนแบกแล้วสบายใจ <laughs> กลัวเราแจกไม่ใช่หรอกนี่ก็แจกไปหนึ่งแล้ว <laughs> เอาเถอะรับบท support อย่างนี้แหละ
An enemy has been defeated.
ก็จะเหนื่อยๆหน่อย <laughs> จะโดนไหมอ้าวช่วยจะยิงลิงโอ้ลิงก็ห้าวเกิน โอ้ เอ้ย นี่เด็อลิสห้าวอลิสห้าวเหรอ โอเค นี่เนี่ย เออ เฮ้ยอลิสแม่ง ท้าทายคน <laughs> อลิสแม่งท้าทายจังเลยอ่ะ โอ้ เอาวางพลาดคิดว่าอยู่ตรงนี้ เอออ่ะ วางไป โอ้โอ้โอ้เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ยเฉียดหูไปนิดหน่อย ไม่ใช่เฉียดหัวสิไม่ใช่หู เฉียดไป อันตรายจริงๆ อันตราย อันตรายมากๆ โอ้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 อันตรายจริงๆ เอ้ยเออเออโหจะรอดไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ เออ เอาเลย เอาเลย เออ นี่แน่โอ้ย โอ้โห โอ้โห จะช่วยรีดิสได้ไหมเนี่ย เออเฮ้อเออจะว่าช่วยไว้เนี่ยช่วยไว้ช่วย โอ้โห เออ เออ แต่ลิลิสก็ไม่รอด <laughs> โอ้ย พยายามแล้วนะ เอาต่อ รับบท support มือใหม่ครับ มีอะไรแนะนำได้นะครับ เมนคอมเมนต์แนะนำได้ <laughs> โอ้ย เหนื่อยจัง เอ้ยเรื่องอะไร support ฝึกหัดวันนี้ก็เหนื่อยจังเลย
Did I remember to do
อุ้ย นี่เลย อึ๊บ โอ้ย เกือบโดนแล้ว ดีนะ แอบใช้ skill 2 โอ้โห อยากเก็บเหลือเกิน อยากเก็บเหลือเกิน โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ด้วย แล้วก็ bye bye อ้าวโอ้ยเอ้ยลินดิสมาช่วย เอ้ย รอดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ขอบคุณลินดิสมาก รอด รอด ทุกคนเรารอด โอ้ เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะรอด ไม่เอารอดไม่อาหารมาทางนี้ดีกว่า จะเห็นทาวาร์ป <laughs> ดีไหม จริงเอฟเฟกต์ warp มันสวยนะ เราชอบเอฟเฟกต์ warp นี้จัง
I want to fly away and be the wind's best friend.
อ่ะไปต่อ เฮ้ย เหนื่อยเลย อ่ะ มาต่อ ฮึบฮึบฮึบเอาใจช่วย ขอกำลังใจทุกคนขอละ1ไลค์นะครับ support ให้ support คนนี้หน่อย <laughs> ใช่ไหม support ฝึกหัด เล่นแบบงงๆ เฮ้ยเฮ้ยเอลสุ
The wind holds all the secrets.
ทำไรเฮ้ย เออ โดนไหมนะ โดนไหมนะ ไม่โดน ไม่ถึงด้วยประเด็น โอ้ย มาสิเอลสุ ฉันจะจัดการแกเองเหมือนที่จัดการแกมาก่อนหน้านี้ นี่ โดนด้วย เมื่อกี้ว่าจะให้ วางโล่ให้ลิงนะเนี่ย ไม่ทัน
An enemy has been defeated.
เอ อ ยังไม่ทันซับเลย assist เรายิ่งน้อยๆอยู่ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงห้าวไปแล้ว ไม่รอดหรอกไม่รอดฉันว่าแล้วเชียวโอ้ย โอเค ก็คือฉันรอดคนเดียว <laughs> โอ้ย เหนื่อยแท้ โอ้โอ้อลิส อาซี่ อาซี่เข้ามาเข้ามาสิเราจะไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย ไปช่วยกลางบ้าง อยู่ตรงนี้ปะเนี่ยเพนอันตรายจังเอาอ้อมหน่อยแล้วกัน
Did I remember to do my
โอเค ฮึบฮึบฮึบกำลังวิ่งไปครับ วิ่งไปด้วยความเร็ว เร็วไหม เร็วมั้ง <laughs> โอ้ยไม่โดนอ่ะ เฮ้ยอลิสเอ้ยเกือบแล้วอลิสเอ้ยอู้อู้โดนแน่เลยไม่ เฮ้ยรอด คิดว่าจะโดน วางไว้ เฮ้ยเหนื่อย เอ้ยนี่แน่ นี่แน่ โอ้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 ยไหวไหมโอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยโอเคคิดว่าเราเรียบ โอเค นี่แหละเฮ้ยได้คิวแล้วโอเคออกคาถาน้ำแข็งได้ละ คราวนี้จะ support โอเคว่าจะใช้ skill 2ซะหน่อย โดนลาซะแล้ว เราจะไปลาดเขาไม่ได้ลาด <laughs> โอ้ย โอ้ยอยากจัดการอลิสยังถึงไหมเนี่ย โอ้ยเหมือนถึงนะ อุ้ยวางล่วงหน้าแต่ก็ไม่ตายดูสภาพ เอา skill เราไม่เหลือแล้วด้วยแหละประเด็น โอเคมา อึบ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  โอเค โอ้ดันจบเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห เพื่อนเราไม่รอดเนี่ยเราเอาปล่อยเพื่อนไปเถอะเรากันให้เอาไม่หนีไปล่ะ <laughs> อุตส่าห์ยอมสละตัว เอา โอเคโอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนก็คิวได้ เออ เราตายค่อยมาเยอะหน่อย <laughs> เศร้าอ่ะ ว่าจะมาเร็วกว่านี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ทีมก็ถือว่าโอเคนะ แต่จริงที่น่ากลัวของเกมนี้คือเพจเนี่ยน่ากลัวมาก โอ้โอ้เข้ามาแล้วเอออ้าวอู้โอเค ลิงคือเดอะแบกเกมเนี้ยใช่ปะใช่คิวไป8แล้ว ก็คือเราซับไป9 <laughs> โอ้แต่สกอร์สูงอยู่นะ23ใช้ได้ใช้ได้ โอเค มาใช้ skill 2รอเลย
The wind holds all the secrets.
พร้อม support คือ support ดีไหมเรียกว่า support ดีไหมเนี่ย <laughs> support มือใหม่ อื้อโดนไหมไม่โดน โอ้ย โดนกระสุนเอลสูแทน โอ้ย น้ำตาจะไหล เอ้ย นี่เนี่ย ฮึบ โอเค โอ้ ก็โดนเยอะอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย เออ เอา support เออ นี่ไง stun นิดนึงลุมเลย เยี่ยม อ้าว
Your team has destroyed a
ดูเกือบแล้ว โอ้ยเฉียวไปนิดเดียว โอเค ได้ตัดเลือดแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ว่าจะซับซะหน่อย ไม่ทัน ส่งโล่ไปไม่ทัน ส่งค่อนคู่ไป อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โอ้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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา กลัวแล้วจ้า กลัวแล้วจ้า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้โอ้ไม่รอดแน่เลย โอ้ย รอด โอ้ย เกมนี้แบบมากระดวงมากเลย รอดตลอดเลยฮะ เออ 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 โอเค เสร็จเดียว อื้อ โอเค
I want to fly away and be the wind's best friend.
โอเค เหนื่อย เหนื่อยเลย ฮึบฮึบฮึบ
Team has destroyed a tower.
ฮึบฮึบ เฮ้ย อย่า โอ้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 
Remember to do my homework?
มันจะระเบิดตรงเราไหม ไม่เนาะ โอเค โอ้ย ฉันก็กลัว <laughs> กลัวมันจะระเบิด ดูเลือดเหลืออยู่แค่นี้เอง ยิงป้อมไปจ้ะ 198 196 196 แล้วก็7 โอ้โห จะระเบิดไหมเนี่ยป้อม โอ้โห ไม่ทันจ้ะ อลิสมาก่อน โอ้ย เป็นเมดมันก็เสียแหละตีป้อมเบาไปหน่อย
An ally has been defeated.
นี่เนี่ย
Ultimate.
โอเค โอ้โอ้ โอ้ ลิงก็ห้ามผิดไปเลย อ้าว โทษครับ กดผิด แต่จริงก็ไม่มี skill เล่นแล้วล่ะ เมื่อกี้คิดว่าจะกันได้ โอ้ กันไม่ได้ อุ๊บ เอลซู โอ้ เอามาตะไงเมื่อกี้ เลยช่วยไม่ได้ โอ้ เมื่อกี้ช่วยยิงโล่ ช่วย เฮ้ย รอเลี้ยวก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้ย โอเค ไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปอดจะปอด อื้อ เหนื่อย <laughs> ลุ้นเหนื่อยเหลือเกิน
Here comes the wind.
โอเค วางม่วงมากตอนนี้อื้อ โอเค โอ้ โล่เยอะอยู่นะ ฮึบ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 เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว ฮึบฮึบฮึบเอาไปบนแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีคนเคลียร์คีบบน เอาเลยโอ้ยแต่เสียดายอยากไป assist จังเลยตรงกลางเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ
I want to fly away.
เราเคลียร์ creep ดีกว่า
Has been defeated.
ต้องไหวแล้วทีมเราเก่งดูคิว31อ่ะรอเราด้วยเรามาแล้ว ฮึบ หรือว่าต้องเพ่นแล้วไหม นี่มันแปลกๆเพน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 
Homework?
ออกเป็นอะไรดี บูมสติ๊ก จะได้ damage เยอะนิดนึงนิดนึงจริงๆ ตึงตึงตึง ปึ๊บ
Wherever the wind blows me.
เอ๊ะลิงท้าทายสุดเอ้ยไม่โดนด้วยเออได้ทำดี โอ้เจ็บหัว โอ้ยเลือกเจ็บหัวแล้วพี่น้ำแข็งกระแทกหัวเมื่อกี้ อ่ะ เอออีกนิดเดียวเองจะจบแล้วให้จบเลยได้ไหมเนี่ยเออ เอออันเลนห้าวห้าวมากห้าวมาก
An ally has been defeated.
เยี่ยมเมื่อกี้ ตั้งหวังไม่เมื่อกี้จังหวะโอเคอยู่นะโอ้ยอยากจบเร็วๆเลย จบเลยได้ไหมเนี่ย โอเคครับก็กลับมาอื้อนิดนึง
Your
จบแล้วอื้อ
destroyed a tower.
เอื้อ
The wind holds all
โอ้ยอยากจบเลยอะอยากตีแรงๆจัง <laughs> เราตีเบาอะโอ้โหทำไม่ได้ต้องรอเพื่อนตีอะ รีบจบเถอะจบเถอะโอ้ไม่มีใคร เอ้าไม่เข้า <laughs> ไม่เป็นไร โอ้ยยูจะจบแล้วไม่จบอีก <laughs> ลุ้นนะกลัวพลิกอะเพิ่งมีโอกาสโดนพลิกได้เหมือนกันนะเนี่ยพอ late game เรากลัวมาก อ้าว อู้ เออ เอาโอ้โอ้ รอดไหมเนี่ยไม่รอด
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ตาย <laughs> ทำไมยังไงก็โดน โอ้ยคิดว่าจะไม่โดนสิ
Shut down.
โอ้ นี่เนี่ย นี่วางไว้วางไว้ โอ้ยอยากให้จบจังเลย
I want to fly away and be the wind's best friend.
เออ อืม
Retreat.
โอเคครับ เอื้อโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอเค โอ้ยอย่างน้อยก็รอดคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว
Has been defeated.
เอากันไว้โอ้
An ally
โอ้ลิงหนีไปหนีไปหนีไปเราล่อเอง
Double kill.
เอ้า <laughs> เมื่อกี้ตามนิดนึงไปแล้วนะโอ้ยโคตรหวาดเสียวเลย
Protect the
น่ากลัวจริงๆเลย โอ้ อือฮือฮือโอเคแต่ก็ถือว่าฉลาดนะเล่นเล่นก็คือแบบ
Did I remember to
ก็คือเล่นแบบไม่หิวอ่ะคือดี
Your tower
เล่นแบบหิวก็คือไม่รอดเอาเอาเอา แล้ว เอ้ยเพิ่งจะชมแกไปเอง เออ เยี่ยม เออ โอ้ยลิงคิวไปตั้ง16โคตรเก่งเรา assist ไป18เออ รัดไม่ได้เลยครับ
Wherever the wind blows me.
เฮ้ยจบเลยได้ไหมจบเลยได้ไหม จบเลยได้ไหม เฮ้ย ฮึบ เออ โอ โอเคอีว้าว โอเค ฮึบ
I need backup.
เออใช่จบเถอะจบเถอะจบกันเถอะ อย่าลีลาเลย ใช่ใช่จบเลย จบเถอะจบจบจบได้แล้ว จบได้แล้วจบได้แล้ว
Has been defeated.
จบบอกให้จบก็ไม่เคยไปตีป้อมเลย
An enemy has been defeated.
เออ
Double kill.
อือโอเคจบแล้ว โอ้ยกว่าจะจบ หัวใจจะวาย โอเคครับ ปึ๊บ
I'm telling you, nothing gets past these peepers.
ปึ๊บโอเคครับ โอ้ยได้ MVP ก็เก่งแล้วแบกแล้วเนี่ย ลิงคือแบกมาก เออเราก็คือแบบซับต้นหลังหัก <laughs> แบกไม่ถึงกับแบกอะลิงน่าจะแบกมากกว่า แต่ต้องดูสกอร์เนาะ โอ้ 10.2 ก็ลองจากลิงเลยนะ ก็แบกอยู่มั้งลองแบก <laughs> โอ้เรียกอะไรปิดทองหลังพระได้ไหมเออ ก็โอเคนะสำหรับ Annette ก็ออกของไปเยอะอยู่ เข้าไฟ 23 ครั้งก็เยอะอยู่นะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปมาเพื่อนด้วยขอบคุณครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนพอใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ คิดเห็นไงกับ skin นี้คอมบอกกันได้ โอเคครับ เพราะงั้น เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย